Let it go tonight. I just wanna be hold you close to me, dancing in your eyes. I want your body. Body, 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 body. I want body, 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 body. I want your body,
นี่ไง
body, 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 body. I want body, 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 body. I want your body, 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 body. I want body, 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 body. I want your body.
มันน่าไปลงเล่นน้ำไปกวน
ใส่น้านะคือ เหยื่อหมดเลยนี่
นี่เจอเลยเจอคุณนี่เดี๋ยวทางมันเห็นไหม เจอคนทางมันเลย
ใช่
ฮะ
โอ้โหโหโห เบาเบาเบา เบียดนิ้วผมตับตับตับ
มาทางเดียวมาทางนี้บ่
อืม เถียงนาหมองนี่เป็นตานอนได้ปะ คือปะ
คลื่น น้ำที่ล่ะ
นี่ไง
โอ้ย บ่คือบ่อใหญ่เด้
แม่น
บ่อใหญ่มันยังสะอาดกว่า
นี่ไงอันหนึ่ง
ฮะ
ลงไปข้างล่างปะหรือมาเข้าไหนพี่
เขาในพุ่น
เอ้ยหนูมีลูกนี่หว่า
เครื่องหก
มันเอาขี้หญ้าเขามาอัด เนี่ย
อันนี้ห้างมันน่ะ
เนี่ย
ห้างมันน่ะ นั่นมันเอาขี้หญ้าอัดไว้น่ะ
อืม
นี่นี่คล้องคล้องคล้องข้างนี้เลยเนี่ยเห็นมั้ยน่ะหูมันน่ะมันเอาขี้หญ้าอัดไว้น่ะ
เออ
นั่นข้างในน่ะ เห็นมั้ย
เดี๋ยว คนละหม่องหรือเปล่า
หมกนี่ละ
นี่เด้นี่
เออ เห็นไหมขี้หญ้าอัดไว้เห็นมั้ยน่ะ
อืม อยู่ในนี่ละลงไม่ลง โอ้ยางโก้พี่น้อง ตอนนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญหาครับ
สงสารมันว่า
บ่โดนกันที่ตกน้ำแล้ว เนี่ยมาแล้ว ว่าไงเพื่อนเลิฟ เราแค่มาหาหนูนะ ไม่ใช่มาหาหมา ไป ไม่ต้องสงสัย สายตรวจครับ นั่น ถามแล้วเขาถามแล้วมาหาหนูมาหาหนู มาหาหนู
ทักทายแล้ว
สายตรวจครับสายตรวจ ถามมาเห็นอย่างการท่าน หาหนูครับ ไปก้อนท่านว่าไปไป บอกกันรู้เรื่องอยู่
เอาให้ยังพูด
ทีเด็ด คาล็อก คาล็อกกลายเป็นคาเลาะ แม่น
ของไฟเลยนี่สายคือขาดอยู่นี่
ไป เอาเอาขึ้นมา
ฮะ ไฟบ่สายขาดวะพูดน่ะ
ของ ผู้ใด
สายขาดวะ
ที่เด็ดครับ ตีลอโต้นี่แหละ <coughs> ยางโก้ครับมื้อนี้ของดีครับ ใส่ปลาทู กินหอมยั่วยวน กับเสียนตีขาวิ่งครับ เบ็ดอันนั้นได้ออกมาปะ
เดี๋ยว
เบ็ดป้อม ไม่ต้องถามไอ้เทียนปะ นี่คือการสัมผัสครับ นี่คือการถาม
แปดโลกูรุด มันถือ
ค้นเหรอสิหลุด โอ้งามครับ
โอ้หนูเรียนตนอยู่
ไว้นั่นละ
ฮะ
ไว้นั่นละ เป็นซี่ เป็นแปลนที่ใส่เบ็ดกบเนาะ
ตั้งไว้กบว่าแล้วนี่ นี่มัน อะไรว่าตัดใหม่ที่เหลี่ยมเลยเหรอ ตรงนี้ สวยว่ามันน่า
โอ้เคลียร์ทางดีจัง
ไม้สวยว่าคุณ
เคลียร์ทางดีใช่ปะ
ได้ยากมันขึ้นเลย หนักเลยคือขึ้นนะ
อืมหนักดิ หนักเล่นบ่
หนักเลยอ่ะ โอ้กันไก่ก็เลยมาแล้วมั้ง
ดวงเบ็ดนี่สั่งจากร้านทองครับ คิดเบิ่ง
นี่นะ
โอ้เหลี่ยมมากมาก สั่งพิเศษจากร้านทอง ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
อืม
แมลง ตีเงี้ยสดนะ
สุดลงมาแล้ว คืน ขันมิ้นนี่ ตายห่าเลยเลี้ยงบ่มิ้นนี่
อืม ว่าแม่นนี่คือปรากฏที่สนอก
ว่านมักแบบกดมาก
อันอันนี้ลองวางติดพื้นมั้งดูตี
นะ
อันนี้นะ
ลองว่างก่อน
เออ
ที่พื้นแล้วเดี๋ยวมัน
มันได้ปะ
ขั้นหนึ่ง
โอ้ ทางหนูวะ
โอ้ย หนูใหญ่ได้หนิไหม กลับบ่หรอ
จับบ่เรือแล้วเอาไป ตรงนี้เป็นของ ปลาเข่าบนเฮ็ดนาปังณตอนนี้เจ้ามงเรากับบ่รู้
Check out. Check out.